สนับสนุนโดย iMobile เพราะเราเข้าใจ มาร่วมพลิกใจให้พอเพียงเพื่อสุขที่ยั่งยืนกับปตท
ขอให้คุณเอาเวลาดีที่สุดในชีวิตของคุณทำสิ่งที่คุณอยากทำที่สุดในชีวิต ไม่ค่อยเห็นด้วยกับการที่เก็บสิ่งที่อยากทำไปทำตอนเกษียณเพราะว่ามันจะไม่ได้ทำอะฮะเชื่อผม ตั้ง ซี เอ็ม organizer แรกๆเนี่ย ช่วงที่ได้งานแรกรู้สึกว่าเป็น Real Estate หนึ่งล้านแรกงานที่หนึ่งล้านแรก
ครับ ครับ
นะฮะโอ้โหเฮกันทั้งบริษัทโหเราได้งานหนึ่งล้านแล้วคือสิ่งหนึ่งล้านมันก็แบบไม่ไม่ใหญ่ไม่เล็กตอนนั้นค่อนข้างใหญ่ค่อนข้างใหญ่
ครับ ครับ
นะฮะแต่ว่าถ้าเทียบกับตอนนี้มันต่างกันมากใช่ไหมฮะเพราะยอดขายเราพันล้านแต่ว่านั่นนะมันมีความหมายทางจิตใจกับเรามาก
อืมอืม ครับ ถ้าเกิดใครมีโอกาสได้คลุกคลีกับพี่จกหรือแม้กระทั่งในห้องทำงานนี่จะเห็นว่างานศิลปะนี่เยอะมากจริงๆแม้แต่รูปภาพนี้ก็เป็นรูปที่พี่จกถ่ายเองใช่ไหมฮะ
ครับ
สิ่งเหล่านี้เนี่ยมันช่วยให้ไลฟ์สไตล์ของเรามีผลต่อการทำงานในเรื่องของความคิดสร้างสรรค์หรือเปล่าครับ
ใช่ฮะใช่
อืมกว่าไหมครับ
ผมคิดว่าศิลปะเนี่ยมันมันเกี่ยวข้องกับรสนิยมหมายถึงว่าเออถ้าคุณดูศิลปะไปมากๆเนี่ย ก็ทำให้คุณมีรสนิยมที่ดี
อืม
รสนิยมที่ดีเนี่ยมันก็หมายถึง setting
ครับ
ตั้งแต่การแต่งตัวของคนในงานแต่งตัวของ
ครับ
pretty combination ของสีพอเวลาเข้าไปอยู่ในโรงฉายภาพยนตร์มันก็จะเป็นเรื่องของการลำดับอารมณ์คือศิลปะทุกชนิดนะฮะมันจะมีถ้าพูดเป็นดนตรีจะง่าย
อืม ครับ
มันจะมี introduction แล้วมีช่วงพีคขึ้นไป แล้วมีช่วงคลายลงมาแล้วก็มีไคลแม็กซ์
ครับ ครับ
แล้วก็จบอีกทีการลำดับอีเวนต์ก็เหมือนกับการลำดับงานศิลปะชนิดอื่นๆนะฮะเป็นการเล่าเรื่องชนิดหนึ่งอีเวนต์คือการเล่าเรื่อง
ทุกๆครั้งที่ ซี เอ็ม มีส่วนที่จะต้องไปบริหารงานอีเวนต์ต่างๆเนี่ยนะครับเคยเกิดความผิดพลาดเกิดขึ้นบ้างไหมครับ
เคยฮะก็มีเหตุการณ์หนึ่งอันนี้ก็ตั้งแต่สมัยทำตัวม่านน้ำครั้งแรกของเมืองไทย
คุณผู้ชมก็น่าจะทราบกันดีว่าจะจัดใหญ่ๆที่นครสวรรค์
ครับแล้วเราก็เอ่อ import water screen อันแรกของประเทศไทยเข้ามาแล้วก็เวลามันก็กระชั้นชิดมากเราก็ไม่ได้ทำการทดสอบในกรุงเทพก็ส่งอุปกรณ์นี้ไปที่นครสวรรค์ปรากฏว่างานจะมีวันที่สิบห้าพอวันที่สิบสองของไปละ
อืม
ปรากฏว่าต่อทุกอย่างเรียบร้อยท่อน้ำเข้าไปปั๊มน้ำเรียบร้อยกดปุ่มปึ้ง เงียบ เงียบเลยฮะ
ใช้การไม่ได้เลย
ครับอึ้งกิมกี่เอ๊ะมันเป็นยังไงอ่าไม่เป็นไรเอาฝรั่งมาด้วยคนหนึ่ง
Technician เขาต้องส่ง technician มาอ่า
มาจากฝรั่งเศสเลยฮะเอามาคนหนึ่งเราบอกว่าอ่าเดี๋ยวโอ้โหไม่มีอะไรหรอกเอาไปให้ไปทำนะฮะผ่านไปสามชั่วโมงเงียบจนกระทั่งค่ำเอาเลยเว้ยตอนแรกค่ำเนี่ยมันต้องทดสอบแสงนะเพราะว่ามันต้องฉายหนังอยู่บน
ครับ ครับ
water screen ผ่านไปถึงเช้าอะฮะมันก็ไม่เกิดอะไรขึ้น
อ้าว
ปรากฏว่าฝรั่งคนนั้นเนี่ยแบบเหมือนกับแบบเหนื่อยมาก
อืม
แล้วมันก็เป็นเบาหวานมันก็บอกอ้าวมันต้องการอินซูลินอะไรเยอะแยะมันยุ่งไปหมดเลยอ่ะเย็นอีกวันหนึ่งก้าวขึ้นสู่วันที่สิบสี่
ครับ สิบสี่แล้ววันพรุ่งนี้นี่งานจะเริ่มแล้ว
นะฮะ มีงานแล้วฮะผมจำได้เลยผมนอนอยู่ที่หาดทรายริมแม่น้ำเจ้าพระยา
อ่า
ตรงนั้นน่ะนอนอ๋อมันจะเกิดอะไรขึ้นวะเนี่ยถ้าพรุ่งนี้ไม่มี water screen
อ่าสมมติถ้าไม่มีสิ่งที่จะเกิดขึ้นคืออะไรบ้างครับ
ถ้าไม่มีสิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือว่าไอ้โปรแกรมที่มันต้อง synchronize กันทั้งหมดเช่นว่าต้องมีนางฟ้าอยู่ใน
ครับ
water screen แล้วถึงจะมีนางฟ้าอยู่บนแพขนานยนต์มามันก็จะต้องเสียหายไปมหาศาล
อืม
แล้วก็ที่คุยที่คุยกับเขาไว้ทั่วประเทศว่า
เสียเครดิต เลย
water screen ครั้งแรกของประเทศไทย
เสียเครดิตเลย
อย่างมหาศาลเลยนะฮะซึ่งในที่สุดเนี่ยก็พบว่ามีจุดเล็กๆจุดหนึ่งที่มันมีคนไปปิดไว้ในด้านในสุดของเครื่องซึ่งเขาก็หาเจอตอนที่น้ำพ่นขึ้นมานี่เหมือนกับว่าเห็นสวรรค์เลยฮะโอ้โหนี่น้ำมันขึ้นมาแล้ว
เออ
organizer ขนาดเล็กเนี่ยเขาไม่มีประสบการณ์ในบางด้านอย่าไปเน้นว่าจะเอากำไรเยอะงานใหญ่เท่าไหร่ก็รับเอาตัวแรงบางทีมันก็มันเจ็บ